ตอนนี้เรามาถึงร้านซูชิแล้วเหรอเนี่ย ดูสิ อุ๊ย อาหารน่ากินเต็มไปหมดเลย สวัสดีค่ะ โอ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะไม่น่าไว้ใจเลยอะทุกคน ดูสิ พนักงานตาแดงขนาดเนี้ย ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังร้านกันดีกว่านะ อย่าให้เขาจับได้ล่ะ โอ้ย ตายแล้ว ดูเหมือนว่าห้องครัวเขาจะ ไม่ให้เราผ่านไปง่ายๆซะด้วยสิ ต้องระมัดระวังให้ได้เลย แต่ว่าห้องครัวมันดูสกปรกไปหมดเลยอะดูสิ ที่พื้นก็มีน้ำมีตะเกียบเต็มไปหมดเลย อันตรายมากๆเลยนะ โอ้ยตายแล้ว ทำไมที่นี่มันมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยอะทุกคน ดูสิ พื้นก็ลื่นด้วย เอ๊ะ น้ำท่วมด้วยเหรอเนี่ย แย่เลย ว้าว นั่นมันซูชิกำลังจะจมน้ำนี่นา โอ้ยตายแล้วฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วอะ ไม่มีอะไรสะอาดสักอย่างเลย หาทางออกจากที่นี่ดีกว่านะ ฉันว่าถ้าฉันกินเข้าไปเนี่ยน่าจะท้องร่วงมากๆเลย เส้นทางนี้จะพาฉันไปที่ไหนนะ ทางนี้เหรอ โอ้ย ดูเหมือนว่าจะอยู่ในโรงงานเลยอะ ไม่เหมือนร้าน ซูชิธรรมดาเลย เหมือนโรงงานมากกว่านะ โอ้ยตายแล้ว ข้างล่างน่ากลัวเลยอะ มีแต่หนามเต็มไปหมดเลย ฮ่า นายเบคอน ไปกันเถอะ อะไรอะตะแกรงเหรอ โอ้ย โอ้ย ระมัดระวังนะ ไม่งั้นเราจะตกลงไป รีบมาเร็วๆนะนายเบคอน เฮ้ย ดูเหมือนว่าพ่อครัวคนนั้นกำลังทำอาหารอยู่อ่ะโอ้ย มันร้อนมากเลยทุกคน ต้องระวังเตาด้วยนะ ระวังเตา ฉันจะไม่รีบร้อนเด็ดขาดเลย รอฉันด้วยค่ะ โอ้ย พ่อครัวกำลังหั่นซูชิอยู่ทุกคน ซูชิแซลมอนซะด้วยดิ แล้วต้องทำยังไงอะ เดินผ่านเหรอ โอ้ย หรือว่าเขาจะเป็นปีศาจนะทุกคน เขาน่าจะเป็นปีศาจนะเพราะเขาตัวเบ้อเริ่มเลยอะ โอเค ถ้วยที่ยังไม่ได้ล้าง โอ้ย อะไรอะ ใช่ทางนี้เหรอไม่ใช่ทางนี้เหรอโอ๊ย เราไม่สามารถผ่านทางนั้นได้อะ ต้องผ่านทางนี้เท่านั้นน่ะ ต้องเดินเป็นทางตรงเท่านั้น เอ๊บ โอเค อะไรอะ ดูเหมือนจะไม่ใช่ไอศครีมเลย แล้วต้องทำยังไงอะปีนขึ้นไปเหรอ ครับ ซูชิน่าทานนั้นแต่ว่าฉันกลัวท้องเสียดิ ทานไม่ได้หรอกสกปรกขนาดนี้โอ๊ย เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อนี่มันกล่องซูชินี่ ระวังนะ ไม่มีใครมาเลยอะ กระโดดเพื่อไปข้างหน้าเหรอโอเค โอ้ยลมอะไรอะทำไมแรงจังเลยอะ อ๋อ โอเคฉันจะต้องสู้ต่อนะ โอ๊ยทำไมมันเลื่อนขนาดนี้ มีปลาแช่แข็งด้วยอะไรอะ น้ำแข็งอันนี้คืออะไรอะ ครับ เออเราไปทางนี้ไม่ได้อะเราต้องกระโดดขึ้นไปอีก เออ อัพ อัพโอเค อีกนิดเดียว อัพทางนี้เหรอ เออ แล้วต้องไปยังไงต่อลงไปข้างล่างเหรอ เออ แล้วต้องลงไปชั้นใต้ดินเหรอหรือว่ายังไงอะ ระยะทางไกลเหลือเกิน โอ๊ยตายแล้วเราออกมาข้างนอกหน้าร้านที่นั่งแล้วอะทุกคน ต้องระมัดระวังนะ มีมีดด้วยโอ๊ย เกือบบาดเท้าแล้ว โอเค โอ๊ย อะไรกันเนี่ยหล่นพื้นเต็มไปหมดเลยเอ๊ะฉันเอากุญแจก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วอะ เราต้องเข้าทางห้องน้ำเหรอ เออ ห้องน้ำก็สกปรกเหมือนกันน่ะทำไมที่นี่ไม่น่ารักเลย อ๋อทางเดียวที่เราจะหลบหนีจากที่นี่ได้ เราต้องไปชั้นใต้ดิน ท่อระบายน้ำนี้เท่านั้นน่ะ โอเค ทางนี้สินะ เราเดินทางมาไกลเหลือเกิน โอ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ชั้นใต้ดินมีคนด้วยทุกคน มีลาวาด้วยอ่ะ รอฉันด้วยสิ โอ๊ย สะพานหล่นลงไปด้วยเหรอ ฮะ มีสะพานหล่นลงไปด้วยอ่ะ ระมัดระวังนะ โอ๊ยมันหล่นลงไปจริงๆด้วยอ่ะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ด่วนแล้วอ่ะตอนนี้ ไม่สบายใจเลย อะไรอ่ะ โอ๊ยอันนี้มันหน้าห้องหน้าทำซูชิโร่เหรอ เขาไปไหนแล้วอ่ะ นี่เธอ รอฉันด้วยสิฉันไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ยเธอสะดุด รีบตามมานะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เครื่องทับนี่จะทับเราเป็นแต่เลยอะ โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย ไม่ไหวเลยอะ ฉันว่าที่นี่มันแปลกๆแล้วนะโอ๊ย มันลงไปข้างล่างด้วยอะ ต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้เลยฉันโดดขึ้นไม่ทันน่ะทุกคน ครับโอ๊ยเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยเป็นกำลังใจให้ฉันด้วย ครับ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อันตรายอ่ะที่เนี่ย เราอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน โอ๊ย อย่าบอกนะเราต้องถูกส่งออกไปทางร้านข้างหลังร้านอ่ะ โอ๊ยเรากลายเป็นซูชิสายพานไปแล้วทุกคน โอ๊ย โอ๊ย ฉันกลายเป็นซูชิสายพานไปแล้วโอ๊ย ดูสิ ทางมันเลื่อนมากเลยอุ้ย แม่ตั้งแต่แล้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วย ฉันกลายเป็นซูชิสายพานไปแล้วโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย เหมือนว่าเราจะ โอ๊ย ทำไมห้องมันเป็นแบบเนี้ย ฉันว่าที่นี่มัน มีอะไรไม่ชอบมาพากลอีกแล้วอะ ดูสิสะพานก็หักด้วย หรือว่าที่นี่จะเป็นห้องส่งซูชิ แล้วได้ไปทางไหนต่อทางนู้นเหรอ ไม่ใช่ อันไหน อันไหน อันนี้ไหม อันนี้เปล่าลองดู ว่าอันนี้นี่โอเค โอ้ยฉันออกจากที่นี่แล้วอะ ที่นี่น่ากลัวเกินไป โอ้ย ดูเหมือนว่าเราจะออกไปจากที่นี่แล้วนะไปกันเถอะ โอ้ยเราออกมาข้างนอกแล้วทุกคนโอ้ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฉันออกไม่ได้อะทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะมีกระจกกั้นบางอย่างอยู่ดิ ตอนนี้ดูสิ รถก็เคลื่อนตัวตลอดเวลาเลย โอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งหล่นลงไปนะ อย่าเพิ่งหล่นลงไป โอ๊ย จะทนไหมอ่ะ โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยโอ๊ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย คุณตำรวจช่วยฉันด้วย อ้าว รถเต็มไปหมดเลยอ่ะ ในที่สุดเราก็รอดแล้วใช่ไหม เย้ เรารอดแล้วทุกคน เฮ้ยเราต้องไปจากที่นี่ได้แล้วอ่ะน่ากลัวเกิน อะไรอ่ะหลบหนีฮัลโหลคิตตี้ชั่วร้ายด้วยเหรอ เออไม่เคยเล่นเกมนี้เลยอ่ะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ไปฮัลโหลคิตตี้น่ากลัวดีกว่า